สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวครับ เป็นงัวสาวน้อยครับ เป็นงัวอนาคตเด้อพี่น้อง ตัวนี้แม่ใหญ่อยู่เด้อครับ แม่สูง 140 บวกครับ ตัวนี้ประมาณอายุ 6-7 เดือนครับ พู้นนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆ บือลึงย่านๆ ครับ ตัวนี้ครับ ลำโตดีเด้อครับ ลำโตดี ย่านดี เป็นตาใหญ่ไปหน้าแน่นอนครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งเปิดไว้ครับ 11,000 ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีก็ 100 เอาไป 200 โลก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ตัวเดียวก็ 200 โลไปเลยครับ ส่งฟรี 200 โลครับ ในระยะ 11,000 ครับพี่น้องครับ ไผสนใจครับพี่น้องครับ ตัวนี้ราคาขายเลยเด้อพี่น้อง งัวน้อยครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ไปส่งคือเก่าครับ ความสูงอยู่ที่ 80 เซนครับ ใกล้สิพอ 90 แล้วแหละครับ เพศเมียครับ โครงสร้างใหญ่ ย่นเป็นย่นครับ เพิ่นชื่อว่าน้องยูกิครับพี่น้องครับ มีเมาให้เด้อครับ เข้าบ่ทันสนครับ เพราะว่าเพิ่นยังอายุยังน้อยอยู่ครับ มีเมาใส่ให้ มีเบอร์ติดไปให้นำครับ ชื่อว่าน้องยูกิครับ กินหญ้าเป็น นมบ่กินครับ ออกนมแล้ว นี่ครับ จมูกครับ เชื่องครับ จับได้บายได้เด้อ เกาคอก็ได้ครับพี่น้องครับ เกาคอก็ได้ครับ น้องยูกิครับ นี่ครับ รหัสครับ น้องยูกิครับ 11,000 ครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับ เบอร์นี้ติดไปนำเด้อครับพี่น้องครับ ติดเบอร์ให้ไปนำเรียบร้อย เพื่อสิบ่หลงงัวครับ โอ้ หนาดีครับ เชื่องดี มักให้ลูบให้เการาคาขาย 11,000 ครับพี่น้อง สนใจโทรมาครับ ไปพี่ละไป ไปพู้นนะ เป็นเสือกครับ เป็นเสือกแล้วเด้พี่น้อง โอ้ย ยาวอัดลาด โครงสร้างใหญ่ แม่เพิ่นสูงเกือบ 150 ครับ เบิ่งครับ บือลึงย่านเป็นย่านเลย งัวสิใหญ่ไปหน้าแน่นอนครับ ตัวนี้เพิ่นเหี่ยวครับ ตอนนี้เพิ่นเบ่งเหี่ยวอยู่ครับ 11,000 ส่งฟรี 200 โลครับ เป็นงัวอนาคต ไผอยากได้งัวอนาคตไปเลี้ยงครับ เอาไปถิ่มไว้ บ่ต้องไปเล็งเพิ่นว่าสิใหญ่ยามใดครับ สิใหญ่ยามใด สิสมยามใดครับ บ่ต้องไปเล็งเพิ่นเด้อ ซื้อไปถิ่มใส่หมู่ไว้ ส่ำเงินเฮานี่แหละครับ ถือว่าเป็นเงินฝากก็แล้วกันครับ ไปถิ่มใส่หมู่ไว้ครับ 11,000 เผลอๆ ได้ฮอด 20,000 ใหญ่มากก็ 20,000 กว่า 30,000 ไล่ไปเรื่อยๆ ครับ ซื้อในราคา 11,000 ครับ บ่มีทางว่าขาดทุนเด้อ ตัวนี้ซื้อกับบ่าวตึ๋งไป เลี้ยงไป ปล่อยใส่กับหมู่ไว้ เลี้ยงไปเลยครับ 11,000 รับรองว่าผลผลิตงอกงามแน่นอน พู้นนะ ใกล้ๆ โทรมาครับพี่น้องครับ ในระยะ 200 โลส่งให้ฟรีเด้อ น่าเลี้ยงสุดๆ กีบเล็บข้อเท้างามหมด นิสัยเชื่องครับ นิสัยเชื่องดี หน้าตาหึกดี พี่น้องเอาไปนี่ฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เพิ่นแหน่เด้อ จั่งสิอ้วนกว่านี้ ฆ่าพยาธิบำรุง สัตว์โด่งๆ เหลี่ยมมุบๆ เลยนี่ ฮู้ครับ ฮู้ น้องยูกิเด้อ ชื่อเพิ่นครับ น้องยูกิ ผู้ใดซื้อมื้อนี้อาจสิแถมค่าพยาธิบำรุงให้นำครับ เพราะว่ามีบักเห็บอยู่เด้นี่ครับ เพิ่นมีบักเห็บอยู่ โทรสั่งซื้อมื้อนี้สิแถมให้เลยครับ ค่าพยาธิบำรุงครับ ที่โตนเพิ่นครับ หุ่นบักเห็บเจาะ นอกตั้งโจโก้ ลำโตยาวดี อู้ ย่านตาสะ สนใจโทรมาครับ สนใจโทรมา น้องยูกิ 11,000 ส่งฟรี 200 โล นี่คือราคาขายเลยครับ กินหญ้ากินเฟืองดี ถกถอนประกันให้ งัวน้อยคือสิบ่มีปัญหาหยังดอกครับ เรื่องแข้งเรื่องขาครับ จับได้บายได้ ลูบได้ครับ ตัวนี้ครับ ลูบได้ โคนหางใหญ่ครับ โคนหาง โคนหางใหญ่ดี เม็ดสีดี ย่านดี พี่น้องเลี้ยงไป มีแต่ได้กับได้ครับ ถือว่าเป็นเงินฝากกันแล้วกันครับ 11,000 พี่น้องเลี้ยงไป เดี๋ยวสิได้กำลอกกำไรอย่างงอกงามครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่กับคอกงัวบ่าวตึ๋งครับ ช่วงบรรยากาศบ่ายๆ ครับ บ่ายแก่ๆ ครับ เพราะว่าแดดก็ฮ้อนหลาย ตากข้าวคือสิแห้งดีครับ ครับหน้าตาน้องยูกิครับ สุดยอด ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม